สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่น้อง ไปเที่ยวลอยกระทงเมืองเก่าสุโขทัยครับ แต่ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามาครับ แต่ว่ารถติดมากเลยครับ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยมาถึงนะครับ <laughs> นี่มา10 กว่านาทีแล้ว20 นาทีแล้วครับไม่ถึงเลยครับ เราติดตามตอนต่อไปครับ มาไม่ถึงจากนาที อันนี้เริ่มแรกมาจากที่รถติดประมาณ20 กว่านาทีแล้วครับ ประมาณ30 นาทีแล้วครับยังไม่ถึงไหนเลยครับ <laughs> รอลุ้นกันไปครับพี่น้อง พาไปเที่ยวงานลอยกระทงเมืองเก่าสุโขทัยครับ ลุ้นกันไปครับ
เอาไป
ยังไม่ถึงไหนเลย ยากครับ มีจราจรมาอำนวยความสะดวกเลยครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับกว่าจะถึง ปีนี้ฟรีครับ ลอยกระทงเมืองเก่าสุโขทัยปีนี้ฟรีครับ คนเยอะๆหน่อยครับ แต่เข้ากว่าจะถึงครับ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่าแล้วครับ2 ชั่วโมง 50 นาทีแล้วยังไม่ถึงเลยครับ ยังเข้างานยังไม่ถึงเลยครับ เราติดตามนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ต้องจอดรถไปข้างนอกครับ เพราะว่าเข้าไม่ถึงครับ เดินเอาครับ รถเยอะติดครับรถติด เดี๋ยวมาเจอข้างในครับผม
เรียนเชิญทุกท่านให้อยู่ให้ถึงช่วง 5 ทุ่มนะคะ เพื่อที่จะได้ชมการแสดงพลุตะไลไฟพะเนียงที่ยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วก็เราจะอยู่ในสุโขทัยนะคะ ดินแดนรุ่งอรุณแห่งความสุข ด้วยความสุขในค่ำคืนวันนี้ และต่อเนื่องอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้งานลอยกระทงยังมีอีกวันหนึ่งนะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ ในส่วนของการใช้เสียงตรงนี้นะคะ พิธีเผาเทียนก็จะยุติการใช้เสียงแต่เพียงเท่านี้
เอาพี่ได้แล้ว ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น โอ้โห อาจารย์นะ